วันนีบพึ่งกลุ่มจะเล่นกับพึ่งแล้วจ้ะน่าวอย่าเพิ่งเล่นก่อนพี่ยังไม่เริ่มดีนี่ผมเล่นัวเทปแล้วนะดูเิ

thi kì thay hâm lịch lâm hâm lịch anh dây hâm lâm lịch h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 âm lịch สีนันนกี่ีเอาแนฮัเล็กทีตีฮัมเล็กสีจานี่ฮัมฮัมเล็กเล็กเล็กอันเล็กย่่่เลยฮัมนี่เล็กสีสี่สี่

พข้าขึ้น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 แลอวกดเบียดดูต่อเอาขันขันแล้วนั่นกเดีอะไนี่ขานนั่นเดีดเด็ดนี่สี่กี่หันดีโอเคกดเิ่กันใหม่นะครับ